ไปเดี๋ยวไป ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่ง นะรอรอ
ร้านไหน
วันนี้มี คนขอไว้ด้วย
อ้าว
ไปมาครบแล้วพร้อมเดินทาง
ไม่อ่ะ จะตอบปรับไม่ได้
ถึงคาเฟ่ละลงแป๊บนึง
มีอยู่สามคน
ไปลง
อืม
เข้ามาเดินดูเฉยๆ โอ้คนแก่ แบ็กซอยเหรอ
ซอย
แบ็กซอยคอฟฟี่ เอาริมถนน
อะไรอ่ะ
คอมขำเรียง
จ้ะ มีเค้กแล้วอ่ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวไม่ได้ดูเลย
อย่างเดียว
นี่คืออะไรอ่ะ
เออเค้กอะไรไม่รู้อะ
น้องม่วงม่วงนี่คืออะไรอ่ะ
อ่าจะมีสังขยามะพร้าวแล้วก็เผือกค่ะ
อ๋อ มันเป็นไข่ดาว
แล้วข้างหลังเป็นศิลปะ มีเรียนศิลปะด้วย เด็กๆ ที่ระบายสีวาดรูป แต่ร้อนนิดนึง มาหน้าหนาวกำลังดี ฟีลลิ่งดี ร้าน แบ็กซอยนะฮะอยู่ตรงอ่าคอมขำเรียง อยุธยานะ นี่คอมขำเรียงไอ้ตรงนั้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสภ.อยุธยานะครับตรงนู้นสภ.อยุธยาตรงไปสี่แยกใช่ป่ะ พอเข้าเมืองมาก็จะเป็นซอยนี้สภ.อยู่ซ้ายแล้วเราก็ยูเทิร์นมานี่เลยแวบแล้วก็เจอร้านนี้เลยครับ ซ้ายมือป้ายอยู่นี่แบ็กซอย จอดหน้าร้านได้นะเป็น อะไรนะอย่างที่เราจอดเนี่ย ก็เป็นขาวดำอืมจอดได้ ตัวขาวก็จอดได้หนึ่งสองสามสี่คัน จอดได้สี่คันนะ ก็รถจะยุ่งๆหน่อย พอเสร็จแล้วเราก็ขับตรงไปนู่น เอาตรงไปถ้าจะเข้าเมืองอีกทีนะ เลี้ยวซ้ายพอถึงสะพานใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีแล้วก็วนเข้าเมืองได้ เราไม่ต้องไปทางขวาเราไปขวาไม่ได้อยู่แล้วเราก็ซ้ายไปเลย มันมีทาง สะพานออกนอกเมือง แล้วก็วนข้างซ้ายจับเข้าเมืองมานะครับก็ วนเข้าอยุธยาได้หมดเลยเพราะว่า อยุธยาเป็นเกาะนะ ก็จะวนรอบเมืองอยู่แล้ว อันนี้ก็เอาคันขาวมากินกาแฟกันเนาะ เดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้าเราจะไปร้านไหนโปรดติดตามไว้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปในคาเฟ่อยุธยาก่อนถ้ามีโอกาสไปข้างนอกก็จะถ่ายให้ดูว่าคาเฟ่ข้างนอกเป็นไงตอนนี้คาเฟ่ภายในอยุธยาก็ มาตามไว้อยากจะให้ไปไหนก็ อะไรนะคอมเมนต์เข้ามาอยากให้ไปอยากเห็นคาเฟ่นี้จริงๆก็ คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราจะพาพยายามไปในรอบเมืองก่อนแล้วก็ไปรอบนอก นะฮะพยายามจะไปให้ครบทุกร้านจะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านข้าว นะวันนี้ก็คาเฟ่ อย่าลืมกดติดตามกันไว้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี